อ่าตั้งทรงเราตกตก อ่า บ่ให้ตีกระจับบ่ให้ตีกระจับ อ่าบ่ให้ใส่ศอกบ่ให้ใส่ศอกอ่า บ่ให้ตีกระจับบ่ให้ใส่ศอกล้มบ่ให้ซ้ำฟังกรรมการสั่งซกต้องซกสั่งแยกต้องแยกซกกันแบบนี้น้ำใจนักกีฬา อ่า อ่า เอา ยกที่หนึ่งเออ ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สอง ย่างเข้าใส่ย่างเข้าหา เอา ย่างเข้าใส่ทางมุมสีแดงเอ้ทั้ง จิวโร่อุ้ยจิวโร่ปัดขวาไปโอ้มาแล้วดังๆแล้วฮาลี่ฮาลี่ที่ว่าจากบ้านเชียงลีโอ้ถือว่าสุดยอด บ่ไหวแล้วด็อกเตอร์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 โอ้โห บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วมัดเดียวมัดเดียวมัดเดียวโอ้โหด็อกเตอร์ขึ้นไปเอาจะดมไปเนาะเออมัดเดียวเลยมัดเดียวเลย อืมรอท่ากับด็อกเตอร์เพิ่นเบิดเดียว โอ้โห บ่ทันเห็นน้องมัดขวาแกล้งไปวันนี้นี่พลาดไปโอ้ ทางจิวโร่ โอ้จิวโร่มาเดินตั้งหลัก โอ้โห
นอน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 
เห็นไหมโอ้ขอโทษด้วยด้วยสิดิโอ้ โอ้ โอ้ เอานวดนวด เออบาลังกาบาลังกาทาง กรรมการเขาว่าจะไหนกรรมการเพิ่นนวดนวดนวดค้างกันกรรมการเพิ่นนวดค้างกันเออด็อกเตอร์เพิ่นนวดค้าง เออ โอ้โหลุกเลยนะโอ้โหไม่เป็นอย่างไม่เป็นอย่างเอาทั้งอ่าฮารี่มาขอโทษโมเนี่ยมาขอโทษโมเนี่ยฮารี่มาขอโทษโมเนี่ยผู้ชนะมองสีฟ้า อ่าขอเสียงตบมือเนี่ย โอ้ขอโทษเด้อโอ้ไม่เป็นอย่างไม่เข้าพลาดเลยสิเนี่ยอ๋อจังซี่น้ำใจนักกีฬาเอาเอาอะไรหกกันอะไรหกกันถ่ายรูปถ่ายรูปกินมาทางนี้ทางอาจารย์ในบนไดหก เอาขอเสียงตบมือนักมวยทั้งคู่นะ ท่านผู้ชมมาถือว่าสุดยอดสุดยอด เอา โอ้โห สุดยอดพลาดไปเนาะทั้ง จิโร่เนาะโอ้ย ว่ามันชิบมาเลยมัดเต็มเต็มไป
นอนยกนี้เลยนะ
เต็มไปทางคนมา เอา โอ้โห